แต่งหน้ากันแต่งที่ไหนก็ได้ แต่ขอแค่ว่าให้ถอดหมวกก่อนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Flyff Universe ครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำระบบการแต่งหน้าแล้วก็เปลี่ยนทรงผมครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาที่เมืองฟาเลียนครับ ฟาเลียนนี้ก็อ่าหรือใครเรียกกันฟาริสครับ ก็จะเป็นเมืองแรกเนาะเมืองเริ่มต้นของเราเลย แล้วเราก็มาที่วงกลมสามอันเนี่ย มาวงหน้านี้ครับ ก็จะมี เอ็น พี ซี สองตัวครับ อยู่ตรงนี้ชื่ออ่า Makeup Artist แล้วก็ Hair Designer ครับ โอเค ก่อนที่เราจะคุยกับเขาเนี่ย เราจะต้องทำการถอดหมวกก่อนครับ โอเคครับ พอถอดหมวกปุ๊บ เราก็จะสามารถคุยได้แล้ว อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนทรงผมกับทำสีผมครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราจะแต่งหน้า อันเนี้ยข้างบนเนี่ยน่าจะเป็นท่าทางครับ แต่งหน้าท่าทาง แล้วก็อันนี้จะเป็นสีตากับปากครับ โอเค เรามาทำผมกันก่อนเลย ทำผมเนี่ยมันก็ทรงผมมีค่อนข้างเยอะ อันนี้น่าจะเป็นทรงผมที่ไม่มีให้เลือกตอนแรกนะครับ พวกเนี้ย สีผมก็ ก็เลือกได้ตามใจชอบเลย ใครอยากได้อะไรตรงนี้ปรับได้หมดเลย ผมก็เล็งไว้แล้วเนี่ยน่าจะทำเป็นสีออกฟ้าฟ้านะ ฟ้าฟ้า เขียวเขียวฟ้าฟ้า อ่า เดี๋ยวลองดูก่อน อยากได้เขียวครับ เขียว รถฟ้า อ่า เราเอาแดงเต็มที่ก่อน ถ้ารถฟ้า รถแดง เอานี้ไหม ออกเขียวเขียวฟ้าฟ้า โอเค อันนี้ อันนี้ก็มีนะ <laughs> เขาเรียกทรงอะไรเนี่ยจำไม่ได้อะ โอ้ มีไม้กงไม้กวาดติดด้วย แต่ผมมีทรงที่เล็งไว้ละ จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นทรงแรกๆนะ ที่มีให้เลือก อ่า ทรงนั้นอยู่ไหนนี่ที่เป็นทรงอาหมวยของผม อ่า ทรงนี้แน่เลย อ่า ทรงเดิม เอ๊ะ ดูแล้วไม่สวยเลย ผมกลับชอบทรงนี้แฮะ นี้ เอาไงดี หรือว่าทรงนี้ดี ทรงนี้ก็สวยนะครับ อืม ผมเขียว เอ้ย ผมฟ้าก็สวยนะเนี่ย ของ เอ็น พี ซี เนี่ย ฟ้าอ่อนๆ อ่า ลองดูสิ แต่ผมว่าทรงเนี้ย ถ้าเป็นแบบ ออกเทาๆเนี่ย ผมว่าสวย เนี่ย ฟ้าประมาณเนี้ย เราจะเล่นเบสไง มันน่าจะเหมาะกับเบส หรือว่า เฮ้ย ทรงนี้จะเหมาะกับเบส เปลี่ยนได้กี่ทีเนี่ย เปลี่ยนได้ทีหนึ่งอ่า อันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายกันในการเปลี่ยนด้วยนะ แต่ว่าผมมีคูปองอยู่แล้ว ก็น่าจะไม่เสีย เดี๋ยวลองดูก่อน โอเค เอาทรงไหนดีนะ ใจอยากได้ทรงนี้ ทรงขโมย โอเค เราทรงนี้ดีกว่า ทรงที่เราตั้งใจไว้ ไปครับ อ่า ค่าเสียหายทั้งหมด หกแสนสี่ หกแสนสี่หมื่น ก็กดโอเคไป เสียไหม โอ้ เสียไปครับ อ๋อ นี่ไง เรากดตรงนี้ได้เลย โธ่ เอาไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร สำหรับใครที่ไม่รู้นี่ก็ให้กด ถ้าได้นี้มานี่กดเปลี่ยนได้เลยนะ แต่เราไปเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งโอเค ไม่เป็นไร เงินพอเวลสูงเนี่ยเงินค่อนข้างหาง่ายครับ ต่อมานี้ อ่า แต่งหน้า แต่งหน้าเนี่ยผมชอบคนหน้านิ่งครับ ไม่รู้เป็นไร <laughs> ชอบหน้านิ่งๆ แต่สีตาเนี่ยมันดู ผมว่าไม่แต่งน่าจะดีกว่านะ แต่งนี้มันแบบ หรือว่า อ๋อ อันนี้คือ อันนี้เลือกได้ของใครของมันเลย ถ้าเราเลือกอันนี้ข้างล่างก็เลือกไม่ได้ อันนี้คือแบบจัดเต็มมาละ อันนี้ก็หมุนไม่หยุดเลยครับ หยุดได้ไหมเนี่ย เราเอาอันนี้กัน ดูใจดีดี ไป เจ็ดหมื่นห้า แต่เรามีอันนี้นะ กดได้ไหมเนี่ย อ๋อ กดได้ คือถ้าเรา ผมรู้ละ คือถ้าเรามีใบเนี้ย เราต้องมากดที่เมืองนี้ครับ ไปกดที่เมืองอื่นเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้ อ่า ประมาณนี้ อันนี้ก็ดูสู้ดี อ่ะ อันนี้แล้วกัน มีอยู่สองอัน โอเค ใส่หมวกคืน อ่า หมวยของเราก็เรียบร้อยครับ ก็สำหรับใครที่มีใบเนี้ยอย่าลืมนะว่ามันกดใช้ได้เลย แต่ว่าเราจะต้องถอดหมวกก่อน เห็นไหม ถ้าเราไม่ถอดมันก็ไม่ได้ แล้วก็เมืองอื่น อืม เดี๋ยวเรา เราลองไปแซนมอร์นิ่งกันดู เราไปนี่เลย ไปดาคอนใช้ไม่ได้ อ่า ไปดาคอนนี่ก็ได้ อ่า มาละ ดาคอน กดใช้ได้ไหม นี่ผมก็ไม่ทันอ่านเนาะ โอเค คือใช้ได้ทุกที่เลย มา เดี๋ยวลองลองไปแต่งหน้ากันกลางเวหาดูสิ ได้ไหม อ้าวได้ <laughs> แต่งหน้ากัน แต่งที่ไหนก็ได้ แต่ขอแค่ว่าให้ถอดหมวกก่อนนะครับ โอเค นี้ผมก็มาลองให้ทุกคนดูแล้วว่าจะได้ไม่พลาดแบบผมนะ สำหรับวันนี้ก็ผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ